คณะกรรมการชุดใหม่ขึ้นเวทีเลย
ครับคุณผู้ชมฮะ
ประธานเชิญนั่งกลางเลย
ชมรมสตรองจิตพอเพียงเพื่อ
แถลงนโยบายหน่อย
การต้านทุจริตชุดใหม่นะครับ
เชิญเลยครับขึ้นเวทีเลยครับ
ผลการสรรหาวันนี้
ยืนหน่อยก็ได้เนาะเดี๋ยวเก้าอี้เยอะมันจะนั่งไม่พอท่านยืนท่านนั่งได้เลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้คุณ อัศราวุฒิศรีเทียมเป็น ประธานชมรม
ไม่ต้องให้ประธานนั่งกลางได้เลยให้
คนต่อไปนะครับ ก็จะมีกรรมการชุดนี้นะฮะทั้งหมดมีทั้งหมด 15 คนด้วยกันนะครับ
เชิญกรรมการทุกท่านเลยครับขึ้นเวทีเลยครับ เดี๋ยว จะได้แนะนำให้รู้จักใครเป็นใคร ท่าน
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูชัดๆนะครับว่า
มีอะไร ท่านแจ้งมาที่คณะกรรมการชุดนี้ได้เลย
จะมี ใครบ้างนะฮะที่เป็นกรรมการ
แจ้งไปที่ปปช.ได้เลยเพราะเขาเป็นตัวแทนท่านเป็นตัวแทนของท่านทุกคนไม่ใช่ว่าท่านหมดภารกิจนะ ท่านยังมีภารกิจอยู่ในฐานะสมาชิกของชมรมสตรองกำแพงเพชรชุดนี้เป็นกรรมการเท่านั้น
นะครับคุณผู้ชมฮะ บรรยากาศสดๆครับ นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชม
และมาทำหน้าที่แทนท่านเป็นตัวแทนท่าน เพราะไปยังเอ่ย อาจารย์แดงไปแจกตังค์แล้วมั้ง
ครับนะฮะ
<laughs> มายัง
ครับคุณผู้ชมครับ
มาแล้วเนาะ
เป็นหน้าชมหน้าของ
ผมอยากจะเชิญ ประธานคนใหม่ แนะนำตัวแล้วก็พูดถึงนโยบายนิดหนึ่งนะฮะว่าจะทำอะไรบ้าง ซึ่ง ความจริงแล้ว
เชิญที่นี่เลย
ผมกับคุณอัธวุฒิทำงานเรื่องการมานานมาก
เชิญมานี่
รู้ว่าเขาเป็นคนมีอุดมการณ์แต่ไม่กล้าชี้แนะอะไรเลย เพราะ ว่าเราต้องเป็นกลางในการเลือก
ประธานนะเชิญประธานมานี่เชิญประธานมาตรงนี้
เชิญเลยครับคุณอัธวุฒิครับ
เอาล่ะ
ครับก็สวัสดีท่านสมาชิก
ผมจะถ่าย
ชมรมสตรองทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่มอบความไว้วางใจให้ ทำหน้าที่เป็นประธานชมรมสตรองนะครับผมคิดว่า กรรมการทุกท่านทั้ง14ท่านรวมทั้งผม15ท่านเนี่ย ถือโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดี ที่จะใช้กิจกรรมนี้ เป็นโอกาสในการทดแทนคุณแผ่นดินเกิดถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้รับราชการ คนที่มีอาชีพรับราชการนั้นคือมีโอกาสมากที่สุดในการที่ทำคุณ แทนคุณแผ่นดิน แต่พวกเรามาจากหลายที่หลายทางเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นโอกาสดีและเป็นโอกาสเดียวที่จะได้มีโอกาสทดแทนคุณแผ่นดินเกิดนะครับสำหรับนโยบายที่ จะดำเนินต่อไปจาก2ปีต่อไปนี้นะครับก็คือจะต่อยอดจากคณะกรรมการชุดที่แล้วนะครับเพราะว่าถือว่า เราทุกกิจกรรมเราประสบความสำเร็จพอสมควร อีกสิ่งหนึ่งซึ่งจะเพิ่มเติมเข้าไปคือการมุ่งเน้นในการสร้าง ภาคประชาสังคมที่ผมเขียนภาษาอังกฤษบนวิสัยทัศน์ว่า KPN KPN มันมาจากคำว่ากำแพงเพชร People Network ก็คือ เครือข่ายประชาชนของจังหวัดกำแพงเพชรในการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการ ตรวจสอบแล้วก็ ป้องปรามในการไม่ให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันขึ้น หลายท่านคงได้ชมวิดีโอภาพยนตร์วิดีโอไปแล้วนะครับว่าเป็นไงครับ สมัยผมเรียนหนังสือเนี่ยทุจริตกันเนี่ย10 ล้าน100 ล้านผมว่าเยอะแล้วนะครับ พอมาทำงานนี่ เขาฟาดกันเป็นพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน ฟังแล้วขนลุกนะครับ เพราะเบียดบังเอาทรัพยากรของเราไปใช้ในประโยชน์ส่วนตัวทั้งสิ้นนะครับ เราต้องมานั่งก้มหน้าก้มตาใช้หนี้ต่อไปนะครับ ก็ในโอกาสนี้เดี๋ยวแผนงานนะครับ ก็หลังจากที่ได้คณะกรรมการเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะประชุมคณะกรรมการอีกทีหนึ่งว่าแผน งาน ต่อไปเราจะทำอะไรนะครับ แล้วก็โดยอ้างอิงมาจากแผนเดิม ซึ่งคณะกรรมการชุดเดิมมันได้ทำ ประโยชน์ไว้อย่างดีที่สุดแล้วครับ
ขอบคุณท่านรู้ปรบมือท่านฮะต้อนรับประธานชุดใหม่ของชมรมสตรอง เชิญคุณพี่นฤทธิ์ มอบงาน เป็นทางการ บนเวทีครับ